เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้ทุกคนกำลังรับชม7บาปกันอีกเช่นเคยที่ไหนเล่าไม่ได้อัดมาตั้งนานเลยซึ่งตอนนี้ ไม่ใช่อะไรเลยผมจะมาเปิดตู้ The One แน่นอนเลยฮะว่าผมอยากจะได้มากแต่ผมจริงๆผมกะว่าจะเก็บเพชรไว้ให้แอสซาวโหมดแต่ว่าพอดูไปดูมา The One มันแรงเหมือนกันนะ รู้สึกว่าผมได้ยินข่าวจากลุ่มแม่น้ำไนล์ว่ามันปล่อย rate เหมือนกันนะทุกคนหลายๆคนก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมนี่แหละ ต้องการสุดๆอย่างน้อยขอ4ตัว4ตัวเลยอะถ้าได้ทั้ง4ตัวจะดีมากๆแต่ นี่เลยผมเปลี่ยนตัวเป็นเมอร์ลินเพื่อล่อตาล่อใจนี่โอ้โหเอสคานอร์มาลุมเราพี่มาหาพี่ซะดีๆซึ่งก่อนอื่นก่อนใดเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในตู้มีอะไรกันบ้างนะฮะมา เห็นไหมว่ามีพี่กล้ามโต พี่กล้ามโตกับ อะไรนะอาร์เธอร์หัวเขือ อาร์เธอร์แบบโคตรเลอะเทอะเปื้อน โอ้จริงๆนะมันแบบ ไก่กาอาราเล่มากเว้นแต่พี่นี่ดูกล้ามพี่เขาอยากได้แต่ว่า rate น่ากลัวเหมือนกัน มีตัวที่ผมอยากได้มี ป๋า ดัตนางฟ้าคิง แล้วก็นี่เอสทารอสซ่ากับโดฟ้าเพื่อไปใช้ ซึ่งตอนนี้แน่นอนครับทุกคนผมอยากจะได้เหมือนกันทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอละป๋าอย่าทำเหมือน เราเป็นคนไม่ดีผมรู้ว่าคุณหญิงพยองมาก แต่ว่า ผมก็ต้องการคุณมาใช้เหมือนกันผมไม่อยากเปิดการันตีเพราะถ้าผมเปิดการันตีผมจะไม่มีเพชรเหลือไปหา อะไรนะดัต ไอซาวโหมดชื่อยาวเหลือเกินจำได้ไม่ได้โอเคมาเพื่อไม่การเสียเวลาตาแรกขอเปิดก่อนเลย เปิดประเดิมสวยๆได้มีหมูตาแดง แปลงร่างแค่แขนซะด้วยโอ้โหเหมือนเจ็บจี๊ดอุตส่าห์เก็บเพชรมานานสวนเอ้ยสวน มีผมว่า SSR 1ตัวเฮ้ยถ้าป่ามาเลยที่ผมกรี๊ดแตกเลยนะ เอ้ยชนะเหอะ ชนะเหอะ ชนะ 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 ชนะโอ้โห ตัวหนึ่งก็ยังดี ตัวหนึ่งก็ยังดีเปิดประเดิมตอนแรกเอาเลยวะทุกคนเอา แตกลุงเหรอ เฮ้ย โอ้โหบุมบากา เอาดัด โอ้โห โอ้ย แตกลุงอีกไหม มีไหมอันนึงอะ ไอตอนที่ดัดมาแรกๆโอ้ยได้ยากได้เย็น แตก แต่ตอนนี้มาเร็วเหลือเกินนะพี่เกอ โอ้ย มาลูน ขอร้องอย่าให้ผมเปิดการันตีไหว้ นะขออย่าให้ผมเปิดการันตีผมขอแค่นั้นแหละ แตกไม่แตกว่าเกียร์หมูเกลือหมู เออหิวโกหน้ากลมผมยาวโอ้ย ข้ามเลยแล้วกัน ได้ดัตมาหนึ่งตัว ซึ่งว่าถามว่าดีไหมก็ดีแหละแต่อลิสนางฟ้าก็ยังดีนะคิงก็ได้นะ โอเค ไป ปุ้ง มาตาแดง ไม่แดงว่ะกิ่งไม้ด้วยโอ้โห สวนเปล่า สวนเปล่า ไม่สวนกูข้ามเลยแล้วกัน ข้ามเลยแล้วกันข้ามเลยแล้วกันออกมาก่อนออกมาก่อน ขัดดวงก่อนมาคุยกับพี่แกก่อนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาอยู่กับผมเด้อจ้า อย่าให้ผมเปิดการันตี ให้ดัดมาหนึ่งตัวไม่คุ้มไม่คุ้มเลยขออลิสกับคิงอลิสกับคิงก็ได้ คิงอ่ะคิงอ่ะ ขออลิสกับคิงอลิสกับคิง ท้องฟ้าตาแดง แปลงร่าง มีโอกาสไหมนะนี่ถ้าสวนนะสวนโอ้โหสุดยอด ขอ30ตัวขอ30ตัว มา30ตัวนะจ๊ะ30ตัวตอนนี้ได้เอเดนามา1ตัวแล้ว1ตัวละอีเหลือ29ตัว ตัวแดง ไม่ใช่ตัวแดงตัวทองเสมอแตกลุงแน่เลยหรือว่าไม่แตกไม่แตกว่ะ ตัวที่อะไรตัวที่1ตัวที่11วะ ลืมว่าผมลืมว่านับไงน่าจะตัว โอเค ไม่ใช่ ไอซูช่างมัน ไม่ใช่ ลุน เงินไปอีกเด้ไทซูคุง เงินไปอีกโอ้โหไทซูคุง3ตัว สุดยอดเลยครับผมไม่อยากได้ก้าวแบบนี้ผมจะได้ก้าวแบบเอสคาดอแบบบุ้ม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 อ่ะ บุ้ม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 อ่ะ โอ้ยเงินโอ้ยไตมันดีจ้าไม่ได้เจอกันนานเลย เฮ้ยเงินเยอะจังอ่ะ เฮ้ยไซมอน3ตัวไทซู3ตัว เฮ้ย โอ้โห4ตัวจะให้ผมเล่นไซมอนเหรอเมียใหม่ผมใช่ไหมไซมอน โอ้โหโอเคทิวโก้นึกว่าไซมอนมา แล้ว โอ้ยทำไมต้องเป็นตัวนี้ล็อกซี่ระเบิด ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ เปิดแม่งเลยเปิดรัวๆไอ้ขอบึ้มบึ้มดิ โอ้โหไม่บึ้มว่ะมันไม่บึ้มว่ะ สวนเนอะสวนสวนสวน สวนไม่สวนว่าผมข้ามเลยแล้วกัน โอ้ย บึ้มบึ้มให้ผมหน่อยเด็ ขอบึ้มบึ้มอ่ะบึ้มบึ้มอ่ะบึ้ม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 อ่ะสองตัวเห็นคนอื่นเขาเปิดได้ทีละ2 2 2กันอ่ะผมขอบ้างดิ นะขอเปิดทีละ2 2 2อ่ะ โอ้โห มันจะได้ไหมเนี่ย ท้องฟ้ามืดมัวเหลือเกินโอ้โหกระเด็นด้วย โอ้ยชีวิต คิดดีไหมเนี่ยเอามาเปิดเนี่ยเริ่มรู้สึกท้อใจละเอาจริงๆเริ่มรู้สึกท้อใจละโอ้ยมีหมูอลิสหรือว่าดัต มาแซ่ มาแซ่ถ้าสวนน่าจะเป็นอลิสอ๋อ กูข้ามเลยไม่ไงดัต ทองโอ้ยไม่อยากได้อลิสเปิดรัวๆเปิดรัวๆท้องฟ้าตาแดงแปลงร่าง โอ้ยสวนไหม ไม่สวนว่ะ โอ้ผมข้ามเลยแล้วกัน เฮ้ย ไม่ออกมาก่อนออกมาก่อนเปิดออกก่อนออกก่อน ออกมาคุยกันก่อนนะทุกคน ครับ พี่ป๋า มึงอย่าเยอะ แล้วกูจะลบเมอร์ลินออกจากไอดีกูถ้ามึงไม่มานะแล้วกูงอนมึงนะ มาเหอะนะขอร้องอย่าให้ผมเปิดการันตีตาแดง ตาแดงท้องฟ้าว่ะอย่างน้อยน่าจะ SSR แหละเนาะ โอ้ยไม่สวนด้วยไม่ได้หรอวะ มันจะไม่ได้จริงๆหรอ อ้าว ขอร้องโอ้ยเอ้ยกิ่งไม้ก็ยังมีสิทธิ์ว่ะ ชนะไหมชนะ น่าจะตัวเดียวนะ อยากได้สัก2ตัวบ้างไอ้คนหนึ่งเขาเปิดได้2ตัว โอ้ยตัวที่3หรือ6ไม่รู้ ข้ามไปเลยไทซูอาเรียวนี่ ไตมอนเปล่าแตกไม่แตกว่ะเกียร์หมอเกลือหมอ ไอเกลือหมอเนี่ย ป๋า อ๋อ จูโด คุณจูโดครับ เงินไปแด้ฮิวโกหน้าคมผมยาวมาแล้ว
What? What the fuck?
เฮ้ย เฮ้ยล็อกซี่ ไอ้นี่ ล็อกซี่มึงอย่าเยอะมึงอย่ามาเยอะไม่เอาล็อกซี่ไม่ดีโคตรจะไม่ดีไม่ใช่เรื่องล็อกซี่กูไม่ได้ต้องการมึง เป็นไงล่ะ เป็นไงไอ้บ้า เฮ้ย อยู่ดีๆก็ได้ เฮ้ยโอ้ยอยู่ดีๆก็ได้กูสักโอสูตร skip เหรอ สูตร skip ไอ้สูตร skip เฮ้ยปล่อยเลจริงไปลอง skip อีกรอบลอง skip อีกสักรอบสูตร skip สูตร skip สูตร skip อ้าวสูตร skip อ้าว เอาจริงปะเนี่ย เฮ้ยกูขนลุกขนลุกขนลุก เฮ้ยเฮ้ยขนลุกขนลุก โอ้ยป่าแดงชิบหาย สองตัว เฮ้ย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 เอาเรื่องเอาเรื่องสูตร skip สูตร skip ทุกคนสูตร skip สูตร skip โอ้โหป่าแดงกูไม่อยากได้ป่านี้ เฮ้ยทุกคนสูตร skip สูตร skip กู skip ยาวเลยกู skip ยาวเลยสี่ตัวขอสี่ตัวบึ้มบึ้ม นะ กู skip ยาวเลยสี่ตัวบึ้มบึ้มไม่มาเว้ย ขออีกตัวหนึ่งก็ได้อีกตัวหนึ่งก็ได้ขอแบบอีกตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง โอ้ไม่เอา สูตร skip ได้ทุกคนสูตร skip ได้ โอ้โหเว้ย ป๋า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 สองตัวแล้วป๋าขออีกสองตัว สองตัว เฮ้ยเฮ้ยมึงเยอะเยอะเกินกูไม่มีคิงกูจะเอาตัวอะไรมาเล่นกับมึงเล่า โอ้เมอร์ลินโอเคเมอร์ลินได้อยู่เมอร์ลินได้อยู่ไปใช้ได้อยู่ โอ้ สุดยอด สุด skip โอ้โหโคตรดี โคตรดี โอ้โหสามตัวแล้วทุกคนโอ้การันตีแน่นอนครับสี่ตัวโอ้โห หัวใจชื่นบานแต่ถ้าสี่ตัวผมอาจจะหยุดหรือไม่ก็อาจจะไปเอาอลิสนางฟ้าเว้ยเพราะว่าการันตีครั้ง900อ่ะ การันตีครั้ง900มัน โอ้คิง โอ้ โอ้ยดีมากเอาจริงตู้นี้โคตรดี โคตรดีแม่งปล่อย rate ดีมากไอ้เหี้ย มันปล่อย rate ดีเหลือเกินโอ้โห เฮ้ยขออลิสอีกตัวดิ โอ้ยโกเทอร์โอ้ย ออกมาทำหอยอะไรล่ะไม่ได้เล่น ไม่มาว่ะ รู้สึก SSR เยอะมาก เฮ้ยแต่ผมคิดว่ามันโคตรดีอ่ะ เอ้ย เอา6ดาวไปเลยก็ได้นะ6ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย6ไปเลย แม่งไม่มาแล้ววะ เฮ้ยอย่าดึงเชิงเยอะดิ อย่าดึงเชิงเยอะผมกำลังมาตอนนี้ดวงกำลังมาสู่ skip โอ้ย ดัดแดงมาทำหอยอะไรล่ะ โอ้โหคิงโดฟ้าคิงโอ้ย โอ้ย เนสซี่ไอเนสซี่ เอาจริงนะทุกคนสู่ skip โคตรดีเฮ้ยแต่ดัดมาหน่อยดิผมก็เอ้ยไม่ใช่ดัด ป๋าขอป๋าอีกตัวหนึ่งป๋าอีกตัวหนึ่งแล้วผมก็ได้เลือกอลิสนางฟ้า ผมไม่อยาก แล้วผมก็ได้เลือกอลิสนางฟ้าไง เฮ้ยตัวเดียว เฮ้ย เร็วมันจะครบ900แล้ว เยี่ยมโอ้โหมันได้ดั่งใจจริงๆเลยเว้ย โอ้โห มันได้ดั่งใจ กูเปิดต่อดีไหมเนี่ย เอากูเปิดเลย3 ทีโอ้ย ตอนนี้กูดีแล้วอะกูได้แบบ festival ครบทุกตัวเอาจริง เป็นไงล่ะตาสุดท้ายนะ สุดท้ายจะไม่ออกอีกสักตัวเลยเหรอ อีกสักตัวนะ โอ้โห กูคันเลยกูคันขึ้นมาเลย คันขึ้นมาทันทีเลยหมดแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้โหเอาจริงๆโคตรดีดีแบบมากจริงๆเราไปดูกันหน่อยว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะมา ได้แบบโอ้โหปุงปังปุงปัง โอ้ยสุดยอดเอาจริงๆโคตรสุดอะ เอาจริงๆเราได้ป๋ามากี่ตัว4ตัว ใช่เราได้ป๋ามา4ตัว โอ้โหแบบจริงๆโคตรดี4ตัวก็ดีแล้วเนี่ย โคตรดีแบบดีมากดีแบบโอ้ย โอ้ยมีรีวิวแน่นอนอะผมพูดเลย โอ้ย สี่อย่างนั้นก็ดี ที่จริงอาจจะได้5นะแต่จะได้อลิสมากกว่านี่แล้วปลาตัวต่อไปตัวต่อไป นี่คิง เลเวล2ได้มา2ตัวถึงว่าโคตรดีอ่ะเอาจริงดีมากอ่ะ ดีนะไม่ได้เราไม่เปิดตู้ก่อนหน้าเนี่ยเว้ยโคตรดีอันนี้ไม่เป็นไรเราได้มาเดียวอยู่แล้วเนาะ ใช่ไหมเราได้มาเดียวอยู่แล้ว King Face Festival โอ้ย โคตรดีแล้วก็มีตัว อันนี้ได้มา3ตัวมั้ง3หรือ2ไม่ใช่ดิอีกตัวหนึ่งเหรอ สีแดงปะ สีแดงสีแดง สีแดง2ตัวอันนี้ผมเก็บไว้ก่อนผมไม่น่าจะได้ใช้เพราะไม่น่าจะได้ใช้เก็บไว้ก่อนเผื่อไว้แลกตัวอื่นๆนะ นี่แล้วตัวนี้ซึ่งขี้เกลือ เยอะเกิน3ตัว เอาไว้ทำไมเยอะแยะก็ประมาณนี้แล้วก็มีดัตแดงนะถ้าจำไม่ผิดนะจะมีดัตแดงตัวหนึ่ง หลังจากนั้นก็จำไม่ได้ละโอ้โหโคตรดีป๋า เอาจริงๆดูนี่เราไปดูโชว์ตัวหน่อยดีกว่าโชว์ตัวโชว์ตัวเอาจริงโอ้โหโคตรเท่ เท่โคตรโคตรโอ้โหเป็นไงกันบ้างครับทุกคนผมรู้สึกว่ามันสูตรสคริปต์โคตรดีทุกคนเอาไปอาจจะไปลองใช้กันได้นะผมเปิดประมาณตอนนี้ 4:25 นะครับทุกคนก็เดี๋ยวก็คงต้องตัดแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าผมไปปั้นรอแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยววันต่อไปแล้วผมจะเอามาโชว์กันนะฮะไม่ต้องห่วง โอ้ยโคตรดีอ่ะดีดีมากดีแบบโอ้ดีดี ดีดีดีเลยอ่ะแล้วมีโดฟ้าอีกกี่ตัวไม่รู้จำไม่ได้ใช่ประมาณนั้นแล้วโดฟ้ากับไอตัวที่แปลงร่างได้นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นถือว่าดีมากสำหรับไม่เกลือ900เพชรไม่เกลือโคตรดีแล้วได้เฟสติวัลมา3ตัวครบแล้วแล้วมีดัตอีกตัวหนึ่งนี่ว่ะโอ้โหได้เยอะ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 มากโคตรโอ้โหนี่มันวันปล่อย rate โดดราม่าไปทีเดียวมันปล่อย rate มันชิบหายเลยก็เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องขอตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ